สวัสดีค่ะ ชาวสวนมันสำปะหลังทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมค่ะ มันสำปะหลังให้ท่านได้ฟังกันค่ะ และก็มีข่าวข่าวเรื่องมันสำปะหลังด้วยกันค่ะ สถานการณ์ผลผลิตมันสำปะหลังของประเทศไทยในปัจจุบัน ผลผลิตมันสำปะหลังข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ชาวสวนมันสำปะหลังจะเห็นได้ว่าเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา พื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นแต่ผลผลิตต่อไร่ลดลง ทั้งนี้แม้จะมีหลายปัจจัยเช่น สภาพอากาศ โรค แมลง รวมไปถึงการบริหารจัดการของเกษตรกรก็ตาม ก็ส่งผลกระทบต่อการให้ผลผลิต การพัฒนาปรับปรุงพันธุ์มันสำปะหลัง ต้านทานโรคโรคใบด่างมันสำปะหลังได้มีการประเมินพันธุ์ทนทานต่อโรคใบด่างมันสำปะหลัง โดยที่มูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้แนะนำพันธุ์มันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่าง ชุดแรกในประเทศไทยได้แก่ พันธุ์อิทธิหนึ่ง อิทธิสอง และอิทธิสาม ซึ่งเป็นสายพันธุ์ต้านทานโรคใบด่าง ที่ได้รับจากสถาบันการเกษตร เขตร้อนนานาชาติ และผ่านการทดลองและคัดเลือกในประเทศไทยในช่วง อุตสาหกรรมมันสำปะหลังโดยรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลังดิบ รายได้มีแนวโน้มลดลงตามปริมาณผลผลิตที่ลดลงจากการขาดแคลนวัตถุดิบและมีความต้องการใช้ทั้งในและต่างประเทศที่ได้รับปัจจัยหนุนจากการเติบโตของอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม กระดาษ และอุตสาหกรรมเอทานอล ผู้ผลิตผู้ผลิตมันเส้นรายได้มีแนวโน้มลดลงจากปัญหาการแย่งชิงวัตถุดิบหัวมันสดภายในประเทศที่รุนแรงขึ้นตามภาวะขาดแคลนวัตถุดิบ ขณะที่ตลาดส่งออกยังต้องพึ่งพาจีนเป็นหลัก ทำให้ธุรกิจมีความเสี่ยงด้านการตลาดสูง โดยเฉพาะเมื่อคู่แข่งประเทศเข้ามาแย่งตลาดจีนมากขึ้น แต่ว่าอุปสงค์ในตลาดจีนจะยังขยายตัวเพิ่มใช้วัตถุดิบในอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลังดัดแปลง รายได้มีทิศทางหดตัว จากข้อจำกัดด้านอุปทานวัตถุดิบภายในประเทศ ทำให้ปริมาณการผลิตสินค้าไม่เพียงพอ เพื่อใช้ส่งมอบให้กับประเทศคู่ค้าในช่วงปี หกเจ็ดถึงหกแปด ประกอบกับการเผชิญปัจจัยท้าทายจากการแข่งขันกับแป้งของวัชพืชอื่นที่มีคุณลักษณะหลากหลายมากขึ้น แม้ว่าแนวโน้มตลาดยังคงมีความต้องการสูงจากอุตสาหกรรมการส่งจากอุตสาหกรรมปลายน้ำ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียที่กำลังเติบโตอาทิยาเครื่องสำอางกระดาษ อาหาร สารให้ความหวาน และเคมี รวมถึงการขยายตลาดส่งออกไปยังตลาดใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ส่วนผู้ผลิตมันสำปะหลังอัดเม็ด รายได้มีทิศทางหดตัวโดยโดยปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบและการขัดและการแย่งชิงวัตถุดิบหัวมันสดเข้ามาซ้ำเติมความเสี่ยงด้านความไม่ไม่แน่นอนมองตลาด ซึ่งจะมีความต้องการสูง เฉพาะช่วงที่เกิดปัญหาขาดแคลนวัชพืชชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะช่วงปัญหาความขัดแย้งด้านภูมิศาสตร์ที่มีหลายพื้นที่มากขึ้น แม้ว่าตลาดยังคงมีความต้องการสูงได้แก่จีน เนเธอร์แลนด์ และญี่ปุ่น ซึ่งนิยมนำไปใช้ในอุตสาหกรรมพลังงาน เชื้อเพลิง ชีวภาพ และอาหารสัตว์ มาฟังทางด้านบทวิเคราะห์กันด้วยค่ะว่าตามอุตสาหกรรมมันสำปะหลังจะเป็นอย่างไร
กระทรวงพาณิชย์เร่งแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังช่วยเกษตรกรรับมือช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดต้นปีหน้าครับโดยร้อยตรีจักรายอดมณีรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ครับได้เปิดเผยถึงผลการประชุมติดตามสถานการณ์มันสำปะหลังร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับชี้ว่าช่วงเดือนมกราถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับจะมีผลผลิตออกจำนวนมากครับโดยทางกระทรวงเนี่ยก็ได้เร่งแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำโดยสั่งการให้ทางกรมการค้าภายในและกรมการค้าต่างประเทศครับเพิ่มการใช้ในประเทศพร้อมกับขยายตลาดส่งออกครับโดยทางด้านของครม.ครับก็ได้อนุมัติโครงการช่วยเหลือสี่โครงการรวมงบประมาณกว่าสามร้อยกว่าล้านบาทเลยทีเดียวครับอย่างเช่นการชดเชยดอกเบี้ยเก็บสต็อกการปล่อยสินเชื่อให้สถาบันเกษตรกรและการส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตครับ พร้อมกันนี้นะครับทางกระทรวงก็ได้เตรียมเปิดจุดรับซื้อในพื้นที่ที่มีปัญหาเพื่อเป็นการกระตุ้นกลไกตลาดนะครับและกำชับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดให้ประชาสัมพันธ์มาตรการต่างๆให้กับเกษตรกรได้ทราบนะครับพร้อมกับบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเพื่อความเป็นธรรมแก่เกษตรกรด้วยครับ
ค่ะก็ได้เพิ่มรายละเอียดให้พี่น้องเราทุกคนได้ฟังกันแล้วนะคะ เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังรายได้มีทิศทางชะลอลง แม้ว่าราคารับซื้อหัวมันสดจะสูงขึ้นจูงใจให้เกษตรกรขยายการเพาะพันธุ์ตามความต้องการวัตถุดิบหัวมันสดจาก ภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องประกอบกับมาตรการภาครัฐในการรักษาเสถียรภาพของอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง โครงการ เพิ่มประสิทธิภาพการปลูก การเพาะปลูกมันสำปะหลัง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันการเกษตรกร โครงการชดเชยดอกเบี้ยในการเก็บสต็อกมันสำปะหลัง โครงการยกระดับศักยภาพการแปรรูปมันสำปะหลัง แต่ปัญหาด้านอุปทานการภาวะภัยแล้ง โรคใบด่าง มันสำปะหลัง การขาดแคลนท่อนพันธุ์ที่ใช้เพาะปลูก ต้นทุนการผลิตที่ปรับสูง ขึ้นตามราคาปุ๋ยและค่า จ้างแรงงานเก็บเกี่ยวยังทำให้เกษตรกรมีโอกาสในการทำกำไร ได้จำกัด ในช่วงหลายปีผ่านมา มันสำปะหลังมักมีราคาถูกกว่าพืชอาหารที่ให้แป้งประเภทอื่น อีกทั้งสามารถใช้เป็นวัตถุดิบในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ทำให้ความต้องการมันสำปะหลังในตลาดโลกเติบโตต่อเนื่อง ส่งส่งผลให้มันสำปะหลังเป็นพืชอาหารที่มีความสำคัญ เป็นอันดับห้าของโลก เพื่อพิจารณา จากปริมาณผลผลิตโดยรวมรองจากข้าวโพด ข้าวเจ้า ข้าวสาลี และมันฝรั่ง ผลผลิตมันสำปะหลังทั่วโลกมีประมาณ สามล้านกว่าตัน เวียดนาม มีนำมีผลผลิตมันสำปะหลังเพิ่มขึ้นมากโดยเติบโตเฉลี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตามลำดับในช่วง สิบ ถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมา ผลจากการเข้าไปลงทุน ของผู้ประกอบการจากประเทศไทยและจีน ผลิตมันสำปะหลังรายใหญ่ของโลก แต่ยังเน้น ผลิตเพื่อการบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก เนื่องจากมันสำปะหลังเป็นพืชที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงด้านอาหาร คุณภาพชีวิต และ เศรษฐกิจในภูมิภาคนี้โดย ผลิตภัณฑ์หลักได้แก่ หัวมันสดและผลิตภัณฑ์แปรรูป ขณะที่ไทยเน้นผลิตเพื่อการส่งออกเป็นหลัก และเป็นประเทศที่ส่งออกรายใหญ่ที่สุดในตลาดโลกภาคที่สอง โดยความต้องการนำเข้ามันสำปะหลังของโลกส่วนใหญ่มาจากประเทศทวีปเอเชียโดยเฉพาะจีน ซึ่งมีปริมาณการนำเข้าคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณนำเข้าผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังทั่วโลก คลิปหน้านี้จะมาแบ่งปันความรู้ให้แก่เกษตรกรให้รับทราบทั่วกันค่ะ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ